สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ คุณครูหญิงสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .ห้า นะคะ ก็ช่วงปิดเทอมหลายวันนี้นักเรียนบางคนก็จะ เริ่มเบื่อแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าดูทีวีเล่นเกมเล่นมือถือทั้งวัน วันนี้คุณครูหญิงจะมามอบหมายงานให้นักเรียนหนึ่งชิ้นนะคะ นักเรียนชั้นป .ห้า งานของครูหญิงก็คือให้นักเรียนเขียนบรรยายโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต ให้นักเรียนเลือกเลยนะคะหนึ่งชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชหรือจะเป็นสัตว์ ที่อยู่รอบๆตัวหรือที่อยู่ใกล้ๆบ้านนักเรียน ให้นักเรียนใช้ทักษะของการสังเกตนะคะ ก็คือถ้าเป็นพืชยกตัวอย่างเลยนะคะก็คือถ้านักเรียนเลือกพืช พืชที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนก็คืออาจจะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งเนี่ยอาศัยอยู่ไหนคะ ผักบุ้งอาศัยอยู่ในน้ำ เมื่อเขาอยู่ในน้ำนักเรียนก็ใช้ทักษะการสังเกตว่าผักบุ้งเขาจะมีลำต้นที่กลวง ข้างในเขาจะเป็นรูกลวง จะมีโพรงอากาศอยู่ข้างใน ก็คือเมื่อเขากลวงเขามีรูอากาศอยู่ข้างในเขาก็จะสามารถลอยน้ำได้นั่นเอง ก็คือเป็นโครงสร้างที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของผักบุ้งนะคะ ก็ นอกจากนั้นแล้วนอกจากจะเป็นผักบุ้งแล้วนักเรียนก็ยังจะสามารถเลือกผักอื่นๆ หรือพืชชนิดอื่นๆอีก ที่เขามีโครงสร้างที่เหมาะกับการดำรงชีวิตของตัวเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นผักตบชวา ผักกระเฉดต้นโกงกาง หรือนักเรียนจะเลือกสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น ไก่บ้านหลายคนก็เลี้ยงไก่ใช่ไหมคะ ก็คือไก่เขาก็มีโครงสร้างที่ดำรงที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของเขา ก็คือหนึ่งเขามีจะงอยปากจะงอยปากของเขาคือปากที่เป็นแหลมๆนะคะเขาเรียกว่าจะงอยปากจะงอยปากจะ ทำให้เขาช่วย หาเหยื่อได้ง่าย จิกหาอาหารได้ง่าย สองก็คือเขามี อุ้งเท้าอะค่ะ ขาหลังของเขาจะสูงกว่าขาหน้ายกสูงกว่าขาหน้าก็คือเพื่อเอื้อต่อการคุ้ยเขี่ยนั่นเอง เล็บของเขาจะสั้นแล้วก็แข็งแรงในการคุ้ยเขี่ยอาหาร นักเรียนก็เขียนบรรยายลักษณะที่นักเรียนสังเกตเห็น ในสิ่งมีชีวิตเสร็จแล้ว วาดรูประบายสีให้เรียบร้อยแล้วมาส่งคุณครูหญิงตัวในช่วงของเปิดเทอมนะคะ ก็คือเปิดเทอมมาเราก็จะเอาชิ้นงานเนี้ยมาคุยกับมาคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันในชั้นเรียน หวังว่านักเรียนคงจะสนุกกับการทำงานแล้วก็ รักษาตัวเองดีๆในช่วงของโควิด สิบเก้า นี้ แล้วเจอกันตอนเปิดเรียนค่ะ บ๊ายบาย